บริษัทเหี้ยที่ขโมยสมองคนทั้งโลก แล้วบอกว่ามันคือการตลาด มึงเคยคิดไหมว่าทำไมอยู่ดีๆ วันหนึ่งมึงเปิด Facebook แล้วมึงเริ่มโกรธคนที่มึงไม่เคยรู้จัก เริ่มเกลียดคนละฝั่ง เริ่มกลัวผู้อพยพ เริ่มเชื่อว่าโลกมันกำลังพังเพราะไอ้พวกนั้น ทั้งที่เมื่อก่อนมึงก็ไม่ได้คิดเหี้ยอะไรแบบนี้เลย และถ้ากูบอกมึงว่า ความคิดบางอย่างในหัวมึง มันไม่ได้เกิดจากมึงจริง ๆ มันถูกออกแบบ มันถูกป้อน มันถูกยิงโฆษณาใส่หน้าแบบเฉพาะตัวมึงเลย เหมือนมีคนรู้ว่ามึงกลัวอะไร มึงชอบอะไร มึงเกลียดอะไร มึงอินกับอะไร และมันก็กดปุ่มให้มึงเป็นแบบนั้น บริษัทที่ทำเรื่องเหี้ยๆแบบนี้จนเป็นตำนาน ชื่อว่า CAMBRIDGE ANALYTICA วันนี้กูจะเล่าให้มึงฟังแบบยาวๆ ว่าเรื่องมันเริ่มยังไง มันทำยังไง มันไปเกี่ยวกับการเมืองทั้งโลกยังไง และทำไมเรื่องนี้มันน่ากลัวชิบหาย เพราะมันไม่ได้จบแค่บริษัทเดียวล่ม แต่มันคือการเปิดประตูให้โลกเห็นว่า ข้อมูลเท่ากับอาวุธ และสมองคนคือสนามรบ เอาละไอสัตว์ ไปเริ่มกัน CAMBRIDGE ANALYTICA ถ้าพูดแบบสั้นๆให้ชัด มันคือบริษัทที่เอาข้อมูลไปทำโฆษณาการเมือง แต่ถ้าพูดแบบตรงๆ แบบไม่โลกสวยนะ มันคือบริษัทที่อ้างว่า กูสามารถบงการพฤติกรรมมนุษย์ได้ มันไม่ขายครีม มันไม่ขายรองเท้า มันขายผลการเลือกตั้ง ขายความเชื่อ ขายทิศทางประเทศ และจุดที่แม่งโคตรเหี้ยคือ มันไม่ได้แค่หว่านโฆษณามั่วๆ มันทำแบบเจาะรายคน กูย้ำอีกที เจาะรายคน เหมือนมีคน stalker ที่ถือรีโมทควบคุมอารมณ์มึงอยู่หลังจอ มึงรู้จักคำว่าโฆษณาเจาะกลุ่มไหม เช่นมึงชอบแมว มึงก็เห็นโฆษณาอาหารแมว อันนั้นมันก็ธรรมดา แต่นี่มันไม่ใช่แค่นั้น นี่คือการตลาดผสมจิตวิทยา หรือคำที่คนชอบใช้เท่ๆว่า psychographic profiling แปลไทยแบบหยาบๆ คือ กูจะอ่านใจมึง และหลอกมึงให้ทำในสิ่งที่กูอยากให้ทำ และเหตุผลที่ชื่อมันติดคำว่า Cambridge หลายคนเข้าใจผิดว่ามหาวิทยาลัย Cambridge ทำเอง ไม่ใช่นะมึงอย่ามโน แต่เรื่องมันไปพัวพันกับวงการวิชาการจริง มีงานวิจัย มีแบบทดสอบบุคลิกภาพ มีนักวิจัย มีบริษัทที่เอางานพวกนี้ไปขายต่อ และสุดท้ายมันก็ไหลไปที่บริษัทการเมืองแบบ CAMBRIDGE ANALYTICA โครงสร้างหลักๆที่คนพูดถึงกันบ่อยคือ CAMBRIDGE ANALYTICA เป็นบริษัทในเครือ หรือเกี่ยวข้องกับ เอส ซี แอล Group หรือ เอส ซี แอล Elections ซึ่งทำงานแนวสื่อสารเชิงพฤติกรรมมานาน แบบแนวกึ่งกึ่งๆสงครามข่าวสารอะไรประมาณนั้น แต่ทั้งหมดที่กูเล่ามานี่ ยังไม่เหี้ยเท่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องนี้ระเบิดมาจากสิ่งที่โคตรดูใสซื่อ คือ quiz ใน Facebook ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันสิบสาม-สองพันสิบสี่ มีแอปตัวหนึ่งบน Facebook ที่ชื่อว่า This is your digital life หน้าตาแม่งก็เหมือน quiz ทั่วไป ถามคำถามนู่นนี่ประมาณว่า มึงเป็นคนเปิดรับประสบการณ์ไหม มึงชอบเข้าสังคมแค่ไหน มึงเครียดง่ายหรือเปล่า อะไรพวกนี้ คนก็โหลดเล่น เพราะแม่เหี้ยเอ้ย ใครๆก็อยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน เหมือนเล่นเกมทายใจ แล้วมึงก็คิดว่ากูก็แค่เล่นสนุกสนุก แต่เบื้องหลัง quiz นี้ถูกพัฒนาโดยอเล็กซานเดอร์โคแกนและบริษัทของเขาที่ชื่อ Global Science Research และปัญหาชิบหายมันอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นระบบของ Facebook เปิดช่องให้แอปที่มึงยอมให้เข้าถึงข้อมูลเนี่ย มันสามารถลากข้อมูลเพื่อนมึงได้ด้วย โดยที่เพื่อนมึงเนี่ยไม่ได้กดอะไรเลย ขอให้เห็นภาพนะ มึงกด quiz แอปได้ข้อมูลมึง แล้วยังได้ข้อมูลเพื่อนมึงอีกเป็นร้อยเป็นพัน เพราะมึงมีเพื่อนเยอะ มันเลยเกิดสถานการณ์ที่เหี้ยแบบนี้ คนที่โหลดแอปจริง ๆ อาจจะหลักแสน แต่ข้อมูลที่โดนดูดออกไป กลายเป็นข้อมูลหลักสิบล้าน ตัวเลขที่ถูกพูดถึงตอนเรื่องแตกใหม่ๆ สื่อหลายเจ้ารายงานประมาณ ห้าสิบ ล้าน แต่ต่อมา Facebook ประเมินว่าผู้ได้รับผลกระทบอาจมากกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชี แล้วมึงรู้ไหมว่าข้อมูลที่มันได้ไม่ใช่แค่ชื่อนามสกุลแบบสมุดหน้าเหลือง มันคือไลค์อะไร ติดตามอะไร สนใจอะไร อยู่เมืองไหน คบใคร แล้วพฤติกรรมพวกนั้นมันใช้เดาบุคลิกภาพได้ ทีนี้เรื่องมันเหี้ยขึ้นอีก เพราะข้อมูลชุดนี้ถูกส่งต่อหรือขายต่อให้ CAMBRIDGE ANALYTICA ทั้งที่กฎของ Facebook ตอนนั้น ห้ามเอาข้อมูลไปขายหรือส่งต่อแบบนั้น สรุปแบบภาษาชาวบ้านคือ มึงเข้าไปเล่น quiz โง่ๆและข้อมูลมึงกับเพื่อนมึง โดนเอาไปทำอาวุธการเมือง และที่ตลกร้ายคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัวเลยว่าโดน จนกระทั่งหลายปีผ่านไป อยู่ดีๆ มีคนออกมาแฉ คนคนนั้นชื่อว่าคริสโตเฟอร์ไวลีย์ คริสโตเฟอร์ไวลีย์เป็นอดีตพนักงาน หรือคนในของ CAMBRIDGE ANALYTICA แล้ววันหนึ่ง แม่งออกมาพูดว่าบริษัทนี้ใช้ข้อมูล Facebook ผิดวิธี ใช้ข้อมูลเพื่อทำโปรไฟล์ทางจิตวิทยาของคน แล้วไปยิงโฆษณาการเมืองแบบเจาะรายคน ฟังนะมึง ความน่ากลัวไม่ใช่แค่มันมีข้อมูล แต่มันมีวิธีใช้ข้อมูลแบบสกปรก ไวลี่ทำให้คนทั้งโลกหันมาถามว่า เฮ้ย โฆษณาที่กูเห็นใน Facebook ทำไมเพื่อนกูไม่เห็นวะ ทำไมกูเห็นแต่อันนี้วะ นี่แหละคือแก่นของเรื่อง โฆษณาการเมืองแบบเดิมมันคือป้ายหาเสียง ทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ ทุกคนเห็นเหมือนกัน ตรวจสอบได้ เถียงกันได้ แต่โฆษณาแบบ CAMBRIDGE ANALYTICA มันคือโฆษณาส่วนตัว มึงเห็นคนเดียว เพื่อนมึงไม่เห็น นักข่าวไม่เห็น สังคมตรวจสอบไม่เห็น แล้วมันก็ใส่ข้อความเหี้ยๆได้เต็มที่ เพราะไม่มีใครจับได้ง่าย ๆ มันเหมือนมึงกับเพื่อนอยู่ในห้องเดียวกัน แต่แต่ละคนใส่แว่น วี อาร์ คนละอัน แล้วโลกที่เห็นไม่เหมือนกันเลย และเครื่องมือสำคัญที่มันอ้างว่าใช้ คือการประเมินบุคลิกภาพ แบบโมเดลที่คนชอบพูดถึงชื่อว่า OCEAN ห้าปัจจัยบุคลิกภาพ เช่นเปิดรับประสบการณ์ มีระเบียบ ชอบสังคม เห็นอกเห็นใจ อารมณ์แปรปรวน อะไรพวกนี้ เพราะประเมินได้ มันก็เดาว่ามึงน่าจะตอบสนองกับข้อความแบบไหน พูดง่ายๆ คือ ถ้ามึงเป็นคนขี้กลัว มันก็ยิงคอนเทนต์ที่ทำให้มึงกลัวหนักขึ้นไปอีก ถ้ามึงเป็นคนขี้โกรธ มันก็เติมเชื้อให้มึงโกรธ ถ้ามึงเป็นคนไม่ไว้ใจคนอื่น มันก็สร้างศัตรูให้มึงเกลียด และนี่คือจุดที่กูอยากให้มึงหยุดคิดจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่โฆษณา มันคือการจัดฉากอารมณ์ คำว่า Micro Targeting ถ้าแปลบ้านๆคือ ยิงโฆษณาแบบเจาะจงมากๆ แต่ในบริบทนี้มันคือการยิงความกลัว ยิงความเกลียด ยิงความไม่ไว้ใจเข้าไปในตัวคนที่อ่อนไหวกับเรื่องนั้น มึงนึกภาพนะ มีหนึ่งล้านคนในประเทศ มันไม่ต้องการให้ทุกคนเชื่อเหมือนกันก็ได้ มันแค่ต้องการให้กลุ่มสำคัญบางกลุ่ม เปลี่ยนความคิด หรือไม่ก็เลิกไปเลือกตั้งแค่นั้นผลก็เปลี่ยนแล้ว และนี่คือสิ่งที่หลายคนกลัวเกี่ยวกับการเลือกตั้งยุคโซเชียล เพราะการชนะไม่ใช่การโน้มน้าวด้วยเหตุผลเสมอไป แต่มันคือการกดปุ่มอารมณ์ให้ถูกคน โฆษณาการเมืองยุคก่อนมันต้องระวังภาพลักษณ์ เพราะว่าสาธารณะเห็น แต่นี่มันส่งแบบลับๆได้ บางคนเห็นข้อความสายโหด บางคนเห็นข้อความสายสงสาร บางคนเห็นข้อความสายชาตินิยม คนละเวอร์ชันไปเลย และการทำแบบนี้ ถ้ามึงถามกูว่าผิดไหม บางส่วนมันอยู่ในพื้นที่สีเทา เพราะการยิง ad เจาะกลุ่มมันมีมานาน แต่สิ่งที่ทำให้ Cambridge Analytica ฉาว คือที่มาของข้อมูลและความยินยอม รวมถึงการนำไปใช้ในการเมืองแบบที่สังคมตรวจสอบยาก โอเค ตอนนี้มาถึงช่วงที่คนส่วนใหญ่จำได้ ทรัมป์สองพันสิบหก กับ Brexit เรื่องทรัมป์นี่มีบันทึกว่าบริษัทไปเกี่ยวข้องกับแคมเปญการเมืองสหรัฐ อย่างน้อยในเชิงการวิเคราะห์หรือการช่วยด้านข้อมูลกับแคมเปญเช่นเท็ดครูซและโดนัลด์ทรัมป์ตามที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ส่วน Brexit นี่มันมีดราม่าตลอด หลายคนกล่าวหาว่า Cambridge Analytica เข้าไปแทรกแซงหนักมาก แต่การสรุปของการสอบสวนบางส่วน บอกว่าการเกี่ยวข้องอาจไม่ลึกอย่างที่คนคิด มีการเชื่อมโยงช่วงเริ่มต้น หรือการสอบถามเบื้องต้น และไม่พบการละเมิดใหญ่แบบที่กล่าวหาบางกระแส มึงฟังนะ กูไม่ได้จะบอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย กูจะบอกว่าเรื่องนี้มันซับซ้อน และที่น่ากลัวจริง ๆ ไม่ใช่คำว่ามันทำสำเร็จแค่ไหน แต่คือมันพยายามทำอะไร และระบบเปิดช่องให้ทำได้แค่ไหน เพราะทันทีที่มึงยอมรับว่ามีบริษัทที่สามารถเก็บข้อมูลคนเป็น สิบ สิบ ล้าน แล้วเอาไปปรับข้อความเพื่อกระตุ้นอารมณ์เฉพาะบุคคล แม่งก็เท่ากับว่าสนามเลือกตั้ง ไม่ใช่การแข่งนโยบายอย่างเดียวแล้ว มันกลายเป็นสนามแข่งของใคร เข้าใจจิตวิทยาคนมากกว่า ใครมีข้อมูลมากกว่า ใครยิงได้แม่นกว่า แล้วมึงรู้ไหมว่าอะไรแม่งโคตรย้อนแย้ง ประชาธิปไตยควรจะเป็นเรื่องของข้อมูลและเหตุผล แต่สิ่งที่ได้ผลที่สุดในโซเชียลคืออารมณ์ คือดราม่า คือความกลัว คือความเกลียด และเมื่อเรื่องแตก โลกก็เริ่มหันไปมอง Facebook หนักมาก เพราะ Facebook คือท่อ ท่อส่งข้อมูล ท่อส่งโฆษณา และท่อส่งผลกระทบ จนสุดท้าย รัฐบาลหรือหน่วยงานกำกับดูแลหลายที่ ก็เริ่มลงดาบ หนึ่งในบทลงโทษที่ใหญ่และชัดมาก คือกรณีในสหรัฐที่ เอฟ ที ซี สั่งปรับ Facebook ห้า ล้านดอลลาร์ และกำหนดเงื่อนไขด้านความเป็นส่วนตัว และการกำกับดูแลเพิ่ม มึงรู้สึกไหมว่านี่ไม่ใช่เรื่องอื้อฉาวบริษัทหนึ่ง นี่คือการเปลี่ยนยุคของอินเทอร์เน็ตเลย หลังเรื่องฉาว Cambridge Analytica ก็ประกาศปิดตัว คนก็เฮ คิดว่าจบแล้วเว้ย แต่กูอยากให้มึงคิดอีกแบบ บริษัทล่มได้ ชื่อหายได้ แต่วิธีคิดไม่หาย เพราะสูตรมันเปิดเผยแล้ว และเครื่องมือมันอยู่ในมือทุกคน วันนี้มึงไม่ต้องเป็น Cambridge Analytica ก็ทำได้ มึงแค่ต้องมีแพลตฟอร์มโฆษณาที่เจาะคนได้ ข้อมูลพฤติกรรมคนจำนวนมาก คอนเทนต์ที่กระตุ้นอารมณ์ แค่นี้มึงก็สร้างโลกคู่ขนานให้ผู้คนได้แล้ว คนละฟีด คนละความจริง คนละศัตรู คนละความเชื่อ แล้วสุดท้ายก็ทะเลาะกันเอง แล้วมึงรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในเรื่องนี้คืออะไร มันไม่ใช่ว่าคนโดนหลอกเพราะโง่ หลายคนฉลาด มีการศึกษา แต่ทุกคนมีจุดอ่อนทางอารมณ์ และถ้าใครรู้จุดนั้น มันก็กดได้ มึงไม่ต้องเชื่อกูก็ได้ แต่มึงลองนึกถึงตอนที่มึงโกรธจากโพสต์อะไรสักอย่างแล้วมึงแชร์ทันทีโดยไม่เช็ค มึงลองนึกถึงตอนที่มึงกลัวข่าวอะไรสักอย่าง แล้วมึงเชื่อ เพราะมันรู้สึกจริง นั่นแหละ มันเล่นกับความรู้สึกจริง ไม่ใช่ความจริง เรื่อง Cambridge Analytica มันไม่ได้สอนให้มึงเกลียด Facebook อย่างเดียว แต่มันสอนให้มึงระวังว่าโลกออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้เป็นพื้นที่กลางแล้ว มันคือสนามรบของข้อมูล สนามรบของการโน้มน้าว สนามรบของอัลกอริทึม และในสนามรบแบบนี้ คนที่อันตรายที่สุดไม่ใช่คนที่เกลียดมึง แต่คือคนที่รู้จักมึงมากกว่าที่มึงรู้จักตัวเอง กูทิ้งคำถามไว้ข้อเดียวแบบโคตรตรง ทุกวันนี้ความคิดในหัวมึง มันยังเป็นของมึงอยู่จริงๆไหม หรือมันเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่มึงเสพ ของสิ่งที่ใครบางคนเลือกให้มึงดู ของโฆษณาที่ถูกออกแบบมาเพื่อกดปุ่มมึง ถ้ามึงชอบตอนนี้ กดไลค์ กด sub แล้วระวังตัวไว้ด้วยไอ้สัตว์ เพราะในโลกที่ข้อมูลเป็นอาวุธ คนที่ไม่รู้ตัวคือเหยื่อที่ดีที่สุด